So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 534 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 534 วันนี้ก็คือ สาววายจับพิรุธความแฟนของมีนปิง แต่เจอกัปตันยอมรับอย่างมาดมั่นว่าอยู่ด้วยกันจริง ๆ ค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะเมื่อคืนวันที่ 22 เจ้าเด็กน้อยปิงปิงก็ได้ลงรูปอาหารพวกนี้ที่สตอรี่ IG ค่ะทุกคน พอเจ้าเด็กลงรูปปุ๊บ fan club ต่างก็สงสัยกันว่าเจ้าเด็กไปดินเนอร์หรูกับใครกันแน่ คือสงสัยถึงขั้นต้องกลายร่างเป็นโคนันตามสืบด้วยการซูมดูเงาสะท้อนที่แก้วกันเลยทีเดียว คือไม่รู้มีใครซูมบ้างนะคะ แต่หนึ่งในนั้นมีฉันด้วยแน่ๆแล้วคนอื่นเขาซูมเห็นเป็นใครก็ไม่รู้ แต่ฉันเห็นเป็นเหมือนหน้าของเจ้าคนพี่เลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยอย่าบอกนะ ว่าพวกเขาไปดินเนอร์ด้วยกันจริง ๆ ประเด็นคือเจ้าเด็กอัพลงแค่รูปอาหารนะคะ ไม่ยอมอัพรูปคนที่ไปด้วยลงเลย คือเวลาเจ้าคนน้องไปกับเพื่อนๆน้องมักจะถ่ายให้เห็นหน้ากลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกัน แต่คราวนี้น้องกลับลงแค่รูปอาหารเท่านั้น มันเลยทำให้สาววายด้อมแอเรียว้าวุ่นกันไปใหญ่เลยล่ะคะคุณขาค่ะ จากตอนที่กลางคืนเจ้าคนน้องมาลงรูปอาหารให้สาววายว้าวุ่นกันไปแล้วนั้น ตอนเช้าเจ้าคนพี่ก็ได้ลงรูปนี้ที่สตอรี่ IG ด้วยค่ะทุกคนมีคนเขาตื่นเช้าไปใส่บาตรด้วยค่ะทุกคน แต่เอ๊ะทำไมพื้นฟุตบาทมันดูคุ้นๆค่ะทุกคน มันดูคล้ายๆกับฟุตบาทแถวๆบ้านเจ้าคนน้องเลยนะคะ นี่ค่ะดูเทียบกับรูปที่เจ้าเด็กเคยช่วยเจเจขายขนมอยู่แถวบ้านสิคะ เหมือนมันเป็นที่เดียวกันจริงๆ อย่าบอกนะว่าเมื่อคืนพวกเขาไปดินเนอร์สุดหรูด้วยกันแล้วมานอนค้างด้วยกันที่บ้านเจ้าคนน้องอะคะคุณขา คือนอนค้างด้วยกันแล้วตื่นมาทำบุญใส่บาตรตอนเช้าร่วมกันงี้ ตายตายตายเป็นแฟนกันเหรอจ๊ะพ่อถึงได้ทำทุกอย่างที่คนเป็นแฟนกันเขาทำร่วมกันแบบเนี้ย คือมันมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ทุกคนที่พวกเขาจะค้างด้วยกัน เพราะวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็มีกิจกรรมวิดีโอคอลกับ fan club ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปจาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะ และตอนที่พวกเขาวิดีโอคอลกับ fan club นี่แหละค่ะ พวกเราก็เลยได้เห็นพิรุธบางอย่างจากเจ้าคนน้องอีกครั้งค่ะ คุณขา
แล้วเมื่อวานนี้น้องปิ้งไปกินข้าวกับใครอะตอนเย็นอะ เห็นคนแอบส่องแก้วใหญ่เลย
ไปกินกับเพื่อนครับ
จริงเหรอเพื่อนคนไหน
อ๋อแอบ ส่องแก้วที่มัน
สะท้อน
สะท้อนเหรอ
ใช่
อ๋อ
พี่ไม่ได้ส่องหรอกเห็นคนอื่นเขาส่องกัน
สุด
ตายแต่ตายเจ้าเด็กพวกนี้พิรุธมาเต็มจริงๆ พอ fan club เขาถามว่าเมื่อวานน้องปิงไปกินข้าวกับใครตอนเย็น ก็ยิ้มมีพิรุธกันทั้งสองคนเลย ปากเจ้าเด็กก็บอกว่าไปกินกับเพื่อน แต่อาการของพวกหนูมันดูเขินจนปิดไม่มิดเลยจริง ๆ แล้วถ้าไปกินกับเพื่อนพวกหนูจะเขินเสียอาการขนาดนั้นทำไมก่อน คือเสียอาการกันขนาดเนี้ยดูยังไงก็มีพิรุธว่าไหมคะทุกคน แหมตั้งแต่ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงไปลึกซึ้งขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนี้มีปิดบงปิดบังนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าเด็กคงจะขิงไปแล้วล่ะว่าไปกินกับมีนว่าไหมคะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้มีลับลมคมในให้ชาวแอเรียกลายร่างเป็นคนนั้นตามสืบกันยกด้อมอยู่เรื่อยเลย ค่ะถึงแม้เจ้าเด็กจะบอกว่าไปกินกับเพื่อน แต่ในที่สุดพวกเราก็ได้รู้ความจริงบางอย่างจากปากของเจ้าคนพี่คะคุณขา
เมื่อเช้าน้องมีนใส่บาตร แถวบ้านปิงเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วจะไปส่งน้องปิงไหมคะ
เดี๋ยวปิงต้องไปเรียนต่อครับ
เออเองขับเองเพราะอย่างนี้วันนี้ต้องไปที่อื่นต่อเลย
อ๋อ
ปิงไปเรียนต่อนะ
ปิงมีเรียนต่อตั้งใจเรียนนะครับน้องปิง
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้
โอ้ my god เจ้าคนพี่ยอมรับแบบเต็มปากเต็มคำเลยว่าใส่บาตรแถวบ้านเจ้าคนน้องจริงๆ มันยังไงเหรอคะพ่อแถวบ้านตัวเองไม่มีที่ให้ใส่บาตรหรือไงถึงได้ไปใส่บาตรแถวบ้านน้องอ่ะแล้วพ่อตื่นขยันขับรถไปหาน้องตั้งแต่เช้าขนาดนั้นเชียวโอ้ยมีนิดนะมีนิดคราวที่แล้วก็ขับรถไปล้างรถแถวบ้านเขาคราวนี้ก็ขับรถไปใส่บาตรแถวบ้านเขาอีกมันยังไงพอตื่นขึ้นมาก็อยากเห็นหน้าเธอเลยอะไรงี้เอาจริงๆนะพี่ชมไม่เชื่อหรอกค่ะว่าลูกชายฉันแกจะตื่นแล้วขับรถไปหาน้องในตอนเช้าคือถ้าตื่นเช้าขนาดนั้นน่ะจะต้องค้างอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อคืนแน่ๆคือค้างด้วยกันแล้วตื่นมาทำบุญร่วมกันในตอนเช้าแล้วสายๆก็มาวิดีโอคอลกับ fan club ต่อเลยโอ้ยนี่แหละเนาะความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิดคือดูแล้วคนที่อยากเปิดน่าจะเป็นลูกชายของดิฉันนะคะเพราะพอ fan club ถามปุ๊บพ่อก็ตอบแบบตรงๆทันทีเลยแต่อันไหนที่ fan club ถามเจ้าคนน้องพี่แกจะไม่ตอบแทนน้องแค่นั่งยิ้มเฉยๆแล้วรอให้น้องตอบเองเพราะพี่แกให้เกียรติน้องมากๆคือคล้ายๆว่าถ้าจะเปิดหรือจะปิดพี่แกจะให้น้องเป็นคนตัดสินใจแหละค่ะพี่ชมว่าอันนี้ความจริงเป็นไงไม่รู้นะคะแต่โดยส่วนตัวเท่าที่พี่ชมมองพี่ชมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนบางทีพวกเขาอาจจะเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆก็ได้อาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่เลยแต่ด้วยความขี้จิ๊บของอีฉันมันทำให้อดคิดเยอะและสมองไหลไม่ได้จริงๆค่ะคุณขาค่ะและมีอีกคำถามหนึ่งที่ fan club เขาถามเจ้าเด็กตอนวิดีโอคอลแล้วทำให้เราเห็นถึงความขี้หวงของลุงข้างกายได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ fan club ก็ถามถึงคลิปที่เจ้าเด็กเคยเต้นเพลงไฟบอยของพีพีแล้วถ่ายคลิปเอาไว้แต่ไม่กล้าลง TikTok ค่ะทุกคน
มามีอยากถามว่า
ครับ
น้องปิงยังจำได้ไหมว่าน้องปิงเคยบอกว่าน้องปิงอ่ะได้เต้นคลิปไฟบอยไว้อ่ะ
อืมครับผมลบทิ้งไปแล้วครับ
โอ้ยหมามีเสียใจจังเลย
ชัดได้ ผมลบทิ้งไปแล้วครับ
แล้วอย่างเงี้ย หมามีจะมีโอกาสเห็นน้องปิงเต้นไฟบอยไหมอ่ะ
บอ
อื
พระบอ
ม
รอเพลงใหม่ไหมฮะ
ถ้าเพลงใหม่ไปขอเป็นน็อกน็อกของพี่ณนนท์ได้ไหมคะเต้นคู่กับพี่มีน
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ
โอ้ยตายตายพ่อคุณเอ้ยพอ fan club เขาถามน้องปุ๊บพ่อก็ส่งสายตาไปหาน้องเพราะความห่วงทันทีเลยนะพอคนพี่ส่งสายตาไปปุ๊บเจ้าเด็กก็รีบบอก fan club ว่าลบคลิปทิ้งไปแล้วทันทีเลยและพอ fan club เขาถามเจ้าเด็กต่ออีกว่าจะมีโอกาสได้เห็นน้องปิงเต้นเพลงไฟบอยไหมเจ้าคนพี่ก็หันไปหาน้องอีกรอบเพื่อรอฟังว่าน้องจะตอบว่ายังไงและพอเห็นน้องตอบไม่ได้พี่แกก็เลยถือโอกาสให้เปลี่ยนเพลงซะเลยโดยการถาม fan club ว่ารอเพลงใหม่ไหมฮะพอ fan club ขอเป็นเพลงน็อกน็อกของณนนท์แล้วให้เต้นคู่กันกับเจ้าคนพี่เจ้าเด็กก็รีบตอบว่าได้ได้ทันทีอาจ้าโอเคเข้าใจละว่าเพลงไฟบอยมันคงเซ็กซี่จนเกินไปเลยไม่ผ่านการอนุมัติจากลุงข้างกายนี่แน่เจ้าเด็กถึงได้ลบทิ้งไปโอ้ยหวงเก่งหวงขนาดนี้ยังบอกว่าเป็นแค่พี่น้องกันอีกเหรอพ่อ ค่ะพอพวกเขามาโพสต์โน่นนี่นั่นให้ชาวด้อมกลายเป็นโคนันออกตามสืบและพวกเขาได้มาเฉลยความคาใจบางส่วนไปแล้วนั้นหลังจากนั้นเจ้าเด็กก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ X หรือ Twitter พร้อมทั้งแท็กเจ้าคนพี่และใส่หัวใจสีขาวหนึ่งดวงด้วยค่ะทุกคนโอ้ยตายตายยืนซ้อนหลังยืนเบียดยืนแนบชิดกันออกสื่อเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของแบบเนี้ยกะจะมาขิงชาวแอเรียละสิใช่ไหมคะลูกว่าแต่ถ่ายรูปคู่กันยังไงให้ดูแฟนได้ขนาดนี้ล่ะคะลูกค้าคือยืนซ้อนยืนแนบกันก็ว่าแฟนแล้วนะยิ่งมีเจิมหน้าผากกันทั้งคู่แบบนี้ยิ่งดูแฟนหนักเข้าไปอีกคือพวกเขาน่าจะผ่านการทำพิธีบางอย่างเพื่อเสริมดวงให้งานปังแหละค่ะทุกคนแต่มองเผินๆแล้วคล้ายกับคนที่เขาเจิมหน้าผากตอนแต่งงานกันเลยเนาะนี่ดีนะที่พวกเขาใส่เสื้อยืดกันแต่ถ้าเขาใส่ชุดไทยแล้วมีเจิมหน้าผากทั้งคู่เนี่ยพวกเราน่าจะสมองไหลแบบกูไม่กลับกันกว่านี้แน่ๆค่ะแล้วเจ้าคนน้องไม่ได้อัพรูปนี้ลงแค่ที่ X เท่านั้นนะคะน้องยังได้อัพลงที่ Story IG อีกด้วยและพอเจ้าคนน้องอัพลงปุ๊บเจ้าคนพี่ก็ได้มา quote story นี้ของคนน้องมาลงที่ Story IG ของตัวเองปั๊บทันทีแหมทีนี้ละช่วยกันขิงซะเหลือเกินอีฉันชักเริ่มจะสับสนกับลูกๆแล้วล่ะค่ะว่าพวกเขาจะเอายังไงกันแน่เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวขิงแต่จริงๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะมีอะไรให้สืบให้วิเคราะห์ให้ลุ้นให้สงสัยดีคือพี่ชมเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะชอบขยี้คู่ที่มีอะไรให้ลุ้นให้ค้นหามันดูตื่นเต้นดีค่ะทุกคนแต่ถ้าคู่ไหนที่ความสัมพันธ์เขาเกินคำว่าคู่จิ้นไปแล้วหรือกลายเป็นคู่จริงกันไปแล้วนั้นพี่ชมรู้สึกเฉยๆไม่ค่อยอยากขยี้เท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนกันการที่เขาหวานกันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ได้ตื่นเต้นแปลกใจอะไรเลยไม่รู้ใครเป็นเหมือนพี่ชมบ้างไหมคะค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนช่วงนี้ด้อมเราค่อนข้างคึกคักและไม่เงียบเหงาดีเนาะพอพี่นักเลงที่รัก on air พี่ชมว่าไทม์ไลน์จะต้องคลึกครื้นมากกว่านี้แน่ๆรอฟินกันยาวๆเลยค่ะทุกคนค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมีนปิงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ